<laughs> รุ่นนี้นะคะ พี่เป็นเสื้อค่ะ พี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่ด้านหน้าของเขาจะเป็นงานปักนะคะ ปักสวยๆเลย งานปักไม่ใช่งานสกรีนนะคะ พี่แล้วก็ตรงช่วงบ่านะคะ พี่ตรงนี้นะ ตรงบ่าทั้งสองข้างจะแต่งเป็นลูกไม้ค่ะ พี่ลูกไม้ตรงนี้นะคะ พี่เนื้อไม่สากนะคะ พี่และเนื้อไม่คันและมีซับในตรงลูกไม้ตรงบ่าให้อย่างดีนะ แขนนะคะ พี่ใส่สบายนะคะ พี่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะงานเป็นของสาวอวบนะ งานเป็นคอปกแบบนี้แล้วก็กระดุมมุกข้างหน้านะคะ พี่แกะได้จริงทุกเม็ด เป็นกระดุมสีเดียวกับตัวเสื้อนะ ส่วนด้านหลังก็เป็นผ้าเรียบๆนะคะ พี่ยับนิดนึงนะคะ เพิ่งแกะมาจากซองนะพี่ ถ้าพี่ซักตากรีดเหมือนเดิมก็สวยนะคะ ข้างหลังนะคะ พี่เป็นเรียบๆแบบนี้ลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขาไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในนะ ส่วนด้านหน้านะคะ พี่เป็นงานปักทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ใช่งานสกรีน รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้วค่ะ พี่ความยาวเสื้อนะ อยู่ที่ 28 นิ้วค่ะ พี่เป็นเสื้อนะ เป็น free size นะคะ พี่มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปนะคะ พี่ใส่สวย จริง ๆ แล้วจะอกเล็กกว่านี้พี่ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆนะ รุ่นนี้หนูจัดให้เลยค่ะ พี่เอาไปเลยโปรนะ 239 บาทเท่านั้นกับงานตัวนี้นะคะ พี่เอาไปแค่ 239 ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะ เวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะ ขอคนเข้าใจนะคะ เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นมาให้ด้วยค่ะ พี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสค่ะ และตามด้วยสี พี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ พี่อกหน้าผ้า 48 นิ้วความยาวเสื้อ 28 นิ้วค่ะ ให้โปรไปเลย 239 บาทสีม่วงนะคะ พี่สีต่อไปค่ะ พี่ ถ้าพี่จะรับสีนี้เรียกว่าสีกลีบบัวนะคะ ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะ พี่เรียกว่าเขียวอมฟ้านะ พี่พิมพ์ดีๆนะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีฟ้านะคะ พี่ตัวนี้นะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มชามีส้มเดียวนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีโอรสค่ะ พี่อกหน้าผ้านะพี่ 48 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วค่ะ พี่เอาไปเลย 239 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงนะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยให้โปรพี่แค่ 239 บาทเท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่รุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลย เอาไปแค่ 239 บาทเท่านั้นค่ะ อกหน้าผ้านะพี่ 48 นิ้วความยาวเสื้อ 28 นิ้วค่ะพี่ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะ และสีนี้นะคะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีแดงเป็นสีแดงเลือดหมูนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะ สวยๆแบบนี้เลยงานปักทั้งหมดนะพี่ สีนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีฟ้าค่ะ พี่อกหน้าผ้า 48 นิ้วความยาวเสื้อ 28 นิ้วนะ สีนี้เป็นสีฟ้าค่ะ สีนี้เป็นสีส้มชา มีส้มเดียวนะคะ พี่สีนี้ค่ะ จะเป็นสีโอรสนะคะ พี่และสีสุดท้ายถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะลินินผสมฝ้ายอย่างดีเลย ให้โปรไปเลย 239 บาทเท่านั้นจ้า